ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับช่างส้วมในตำนานนะครับจากเพจคลินิกห้องน้ำแล้วก็ช่อง YouTube หมอส้วมรักษาส้วมทุกอาการวันนี้นะครับเราเข้าดำเนินงาน ตรวจเช็คเพื่อแก้ไขนะปัญหา ชักโครกของโมเก้นนะนี่โมเก้นนะเป็นชักโครกแบบชิ้นเดียวระบบไซฟอนเจ็ตนะประหยัดน้ำ3ลิตรกับ 4.5 ลิตรนี่ เดี๋ยวเบื้องต้นนะฮะเราจะทำการรื้อโถชักโครกมาเพื่อที่จะตรวจเช็คหน้างานตรวจเช็คการติดตั้งนะแล้วก็ผมจะพามาดูว่าสาเหตุนะที่ทำให้มันมีปัญหาเรื่องกลิ่นเนี่ยเกิดจากอะไรนะแล้วเราจะแก้ไขปัญหานี้ให้จบถาวรยังไงเดี๋ยวรอดูกันนะครับเดี๋ยวเลือกมาดูก็จะรู้ทันทีครับ โอเคนะครับหลังจากที่เรารื้อชักโครกมานะก็ชัดเจนครับว่าสาเหตุที่ให้มีกลิ่นเนี่ยเกิดจากการติดตั้งนะที่ช่างติดตั้งเนี่ยผมจะขออนุญาตพูดว่าขาดเทคนิคขาดประสบการณ์ในงานติดตั้งคืออะไรสังเกตดูนะนี่วงเนี่ย เห็นวงนี้ไหมนี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ กล้องก็ซูมชัดเลยเนี่ยตรงนี้เห็นไหมร่องเนี่ยคือจุดที่เดือยเซรามิกเนี่ยมันไปขี่ทับนะคือเขาวางไม่ตรง center 4 นิ้วที่พื้นฮะแล้วก็ระยะท่อดูด้วยตาเนี่ยมันไม่ถึงระยะมาตรฐานการติดตั้งที่ 30.5 นะฮะก็เลยทำให้เกิดปัญหาเรื่องกลิ่นแล้วก็จะสังเกตเห็นคราบพวกนี้เป็นคราบปฏิกูลที่มันไม่ตรง center มันก็จะเลยจะกระจายออกมาด้านข้างนะโอเคคราวนี้นะครับสิ่งที่เราจะแก้ไขให้ลูกค้าเพื่อให้ลูกค้าจบปัญหาแบบถาวรนอกเหนือจากวางให้ตรง center 4 นิ้วที่พื้นแล้วนะเราจะต้องนะครับทำการแก้ไขระยะเพื่อให้ได้ระยะมาตรฐานการติดตั้งที่ 30.5 นะด้วยการใส่ท่อ เยื้องพิเศษตัวนี้เข้าไปแบบนี้นะอันนี้เยื้องจุด 2.5 เซนนะเป็นท่อเยื้องพิเศษสำหรับแก้ไขระยะให้ได้มาตรฐานเดี๋ยวเบื้องต้นนะครับเราจะทำการเช็คระยะก่อนว่าระยะมันได้เท่าไหร่เดี๋ยวมาดูกันนะครับ โอเคก็เช็คระยะนะระยะท่อน้ำทิ้งจะอยู่ที่ 27 เซนครึ่งถึง 28 เซนนะก็หายไปประมาณ2เซนครึ่งถึง3เซนก็พอดีนะใส่ท่อเยื้องตัวนี้นะแล้วก็ ประกอบติดตั้งใส่ตัวประเคนกันกลิ่นกันรั่วซึมชุดใหม่ลูกค้าก็จบปัญหาห้องน้ำมีกลิ่นแบบถาวรแน่นอนเดี๋ยวผมจะพามาดูว่าหลังจากที่เราผ่าสกัดพื้นเรียบร้อยแล้วนะ หน้างานมาตรฐานสำหรับการติดตั้งชักโครกเป็นแบบไหนเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ครับหลังจากที่เรารู้ปัญหานะเราก็ทำการแก้ไขนะด้วยการผ่าสกัดพื้นเพิ่มนะเพื่ออะไรเพื่อให้ได้ระยะมาตรฐานการติดตั้ง 30.5 หน้างานเดิมเนี่ยจากผนังถึงจุดศูนย์กลางมันอยู่ที่ 27 เซนครึ่งถึง 28 เซนหายไปประมาณ 2 เซนครึ่งถึง 3 เซนเราใช้วิธีเอาท่อเยื้องขนาด 2.5 เซนผ่าแล้วก็ฝังลงไปลักษณะแบบนี้แล้วก็ปิดช่องว่างก็จะเหลือแค่รู สำหรับให้ตัว gasket หรือว่าตัวประเกนมันอยู่ลักษณะแบบนี้ ตัวประเกนกันกลิ่นมีความสำคัญนะสำหรับติดตั้งชักโครกที่เป็นแบบเดือยเซรามิกลงพื้นนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าตัวประเกนมันจะเป็นตัวเชื่อมนะครับระหว่างท่อที่พื้นกับตัวเบ้าจานเซรามิกแบบนี้เป็นตัวเชื่อมปิดช่องว่างนะทำให้กลิ่นแก๊สไม่สามารถเล็ดลอดกระจายออกมานะแล้วก็นอกเหนือจากการแก้ไขระยะให้ได้มาตรฐานแล้วนะแล้วก็ใส่ตัวประเกนกันกลิ่นกันรั่วซึมแล้วนะครับการเอาชักโครกนะเอาเดือยเซรามิกตัวนี้นะฮะมาวางใน ท่อหรือว่าประเกนที่เราเตรียมไว้เนี่ยจะต้องใช้เทคนิคใช้ประสบการณ์ในการวางนะก็คือจะต้องวางให้ตรง center แบบนี้เท่านั้นนะซึ่งตอนแรกเนี่ยเราเลือกมาเขาวางไม่ตรงมันมาขี่อยู่ขอบกระเบื้องขอบตัวประเกนมันจึงทำให้ เดือยเซรามิกไม่ตรง center ทำให้น้ำรั่วขอบโถเวลากดแล้วก็มีกลิ่นแก๊สเล็ดลอดกระจายนะเพราะฉะนั้นนอกเหนือจากแก้ไขระยะให้ได้มาตรฐานแล้วนะใส่ประเกนกันกลิ่นแล้วนะครับเวลาวางย้ำอีกทีว่าเวลาวางจะต้องวางให้เดือยเซรามิก อันนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเดือยเซรามิกอันนี้นะครับ ตรง center ท่อตรงนี้เท่านั้นนะก็จะจบปัญหาเรื่องกลิ่นคราวนี้เดี๋ยวเราจะเอาชักโครกเนี่ย เข้าไปวางนะแล้วก็วางให้ตรง center แล้วก็มาทดสอบการใช้งานเดี๋ยวมาดูกันว่าหลังจากที่เราวางประกอบติดตั้งไปแล้วเนี่ยระบบฝัดชำชะล้างจะเป็นแบบไหนทำงานปกติหรือไม่เดี๋ยวรอดูกันนะครับ